โอ้ขอสวัสดีกันด้วยขอต้อนรับสู่เกมไมน์คราฟครั้งหนึ่งครับ แจ้ไปไหน เจ้านายผมอยู่แถวนี้แหละเจ้านายหาผมไม่เจอ เอ้าครับของหายครับ ของหายนะครับ เอ้ย โอ้ย บ้านหลังนั้นก็หายไปด้วยนะครับ เพราะรีเซิร์ฟ เซฟใหม่เลยอะ มีแต่บ้านนี้เหลือ แต่ที่เหลือหมดแล้ว ก่อนนะ เจ้านายทำให้ซึ้งไม่ได้ ใช่แล้วแกอยู่ไหนอะเจ้านายไม่รู้เหรอ เจ๊จะไม่รู้ เจ้านายผมอยู่ข้างบน เอาเจ๊เจ้านายให้อาหารแกไง โอ้ครับขอบคุณครับ อืมรู้สึกมีความรักอีกแล้ว แจกคนละเรื่อง ครับวันนี้เราก็ แบบหนึ่งตรงนี้เราก็จะก่อหินกับพสโตนก็มาสามอันครับ มาคู่กับตกขาปึ๊บ ปึ๊บจะได้ กับพสโตน เพจบางเอ้ยเพจไม่ใช่อะมัน วางเปิดประตูก็ได้ ก็จะได้ จะได้ยืดยืดยืดลงได้ ของเขาแล้วก็เอาไว้ครับ Keeper. Oh man. ก็เอาทิน มาจากไหนรู้ไหมครับ คัมพาวเดอร์ ก็ไปข้ามไปมุมมาแล้วก็ ปุ่มสอนนะ แต่ยังแมงมุมผมยังไม่มีนะครับ อีกพิก ได้เนื้อย่างโอ้โห เดี๋ยวตายครับ นี่ก็ น่าจะเป็นมันลี เสือไหมอ่ะ ไป ไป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  เราก่อนจะพูดอย่างจะไม่จบไก่ต่อ ก็จะไม่ แล้วพลิกพลิกลงมาหน่อยลูก พลิก พลิก เริ่มแปลกแล้วครับ ทำไมผมยิงพลิกตายครั้งเดียว ก็ น่าจะสิบเอ็ดนาทีเหมือนเดิมนะครับ อดแจ้ เจ้านายผมอยากออกไปเล่นมั่ง เจ้านายผมเห็นใครไม่รู้ตาขาวอยู่ไหนเจ๊ ก็อยู่แถวภูเขา ไม่เห็นมีเลยนะเจ๊ เจ้านายไม่เห็นหรอกแต่ผมเห็น แช่แกเป็นใครกันแน่ ผมก็อยู่กับเจ้านายไง เจ้านาย หลอกนี่หว่า แก อืม แกแกบาเกีย อืมสปริงไรลาว จะจะพาบ้านแกอยู่นะนี่บ้านแกจะทำไม่ไหมอ่ะ อืมสวยกว่าเดิม ที่ฉัน จะไหนหนึ่งเอาไหม ไม่เอาครับ วันนี้เราก็จะมาทำ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็เป็นคลิปบีบีนะครับเราเพื่อนมากัน What the fuck แกทำฟาร์มจะพังรู้ไหมสไปเดอร์มังกี้อะไรนะ เก็บสีใบอันนี้ด้วย เฮ้ยปอแก ฉันจะกินแก ไอ้ยูโซ แครอทนะครับ ก็ไปเจอหมู่บ้าน เอ็น พี ซี แต่ผมไม่อยากอยู่อ่ะ โอ้ยก่อน โอ้ my god น้ำมันแข็งอีกแล้ว เนี่ยแกเห็นจริงๆผมเองครับ โอ้แจ๊ฟักไข่ใช่ไหม ผมยังไม่ฟักเลยอะ แล้วนี่อะไรเอกอะ แจ๊ แล้วนี่อะไร ไม่ใช่ของผมนะครับ จริงเหรอแจ๊ แต่มันเป็นเอกนะมันไข่แกอะ ไม่ใช่ของผมจริงๆนะครับเจ้านาย ไม่เชื่อฉันเหรอแจ๊ อุ๊ย แจ๊แกมันนี่เลยนะ เจ้านายมา ผมอยากกิน เอากันหน่อยแจ๊ ไปจ้ะ นอนกัน เจ้านายผมขอไปด้วยอยากอยู่ มาเลยแจ้ มาเลยแจ้ เจ้านาย ไหนอ่ะอยู่นี่แจ้ แจ้ มานี่ เจ้านาย ผมไม่อยากไปอ่ะผมอยากอยู่นี่เจ้านาย ขอบคุณครับ ดูเพื่อนผมก่อนนะครับ ยังไม่มาอีกครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน part ต่อไปเกม Minecraft นะครับ บ๊ายบายครับ